สวัสดีครับผมไบคอสแคสเตอร์ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการ Sunday Anime นะฮะ เราก็จะเอาพวกรายการการ์ตูนอะไรอย่างนี้อนิเมะมาพูดกัน อาทิตย์นี้เราจะพูดเรื่อง One Punch Man นะ ที่จะกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้ สำหรับใครที่ยังไม่ดูก็ไปหาดูนะฮะ เราจะพูดกันแค่เรื่องของไซตามะและจีนอสนะฮะ ซึ่งเป็นตัวละครเด่นของเรื่องนี้ นะฮะ ก็ไปดูกันเลย สำหรับ คนที่วาดนะก็คืออาจารย์ ยูสึเกะมุราตะนะฮะเป็นคนวาดไอชิล21แต่ก็คนเขียนเรื่องก็ใช้นามปากกาว่าวันนะฮะแต่ไม่มีรูปหน้าของเขาก็ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วย ก็ไปเข้าเนื้อเรื่องย่อของวันพันแมนกัน ในเมืองที่อุดมสมบูรณ์อย่างซีซิตี้นะฮะ ก็เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มีผู้คนอยู่เยอะแยะมากมายนะแต่ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาอยู่ไม่ค่อยได้ก็คือมีสัตว์ประหลาดหรือสิ่งมีชีวิตประหลาดเข้ามาอยู่มีบทบาทในเมืองนี้ และพระเอกของเราก็คือไซตามะนะฮะก็คือไอเนี่ยไอโรนมาคุมเนี่ย ก็เป็นคนที่ต่อกรกับพวกสัตว์ประหลาดนะฮะถ้าคุณรู้ที่มาของ มันแล้วคุณจะแบบ ก็สมควรอยู่นะที่มันเป็นฮีโร่ธรรมดาอะไรอย่างนี้ มันก็มีที่มาอย่างนี้ครับท่านผู้ชม คือว่าไซตามะเนี่ยมันจะไปช่วยเด็กคนนึง ตอนนั้นมันหางานทำไม่ใช่จะช่วยเด็กมันหางานทำก่อน แล้วมันก็ไปเจอกับเด็ก ไอ้ตูดไอ้คางตูดนั่นแหละไอ้คางตูดกำลังเล่นบอลอยู่ แล้วมันมีสัตว์ประหลาดตัวนึงจะมาทำร้ายไอ้ไซตามะก็เลยช่วยไว้ แล้วไซตามะก็สามารถเอาชนะมันได้ทีนี้ไซตามะก็หางานไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเป็นฮีโร่แทนทั้งนั้น ก็ แต่ว่าการเป็นฮีโร่ของเขาเนี่ยมันไม่ได้เงินเดือน เขาก็เลยแบบไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่เหตุผลที่เป็นฮีโร่ ที่ถามว่าเขามีความสามารถอะไรไหมถือว่าเป็นความสามารถที่สุดยอดพอตัวนะฮะ เพราะมันเป็นความสามารถที่ต่อยคู่ต่อสู้หมัดเดียวแล้วอยู่เลย เหตุผลที่มันได้พลังนี้มานะฮะก็คือการฝึกของมันนั่นก็คือ การที่แบบเคยซุ่มฝึกนะฮะจนมันรู้ตัวอีกทีมันก็หัวโล้นไปซะแล้ว การฝึกของมันจะมีดังนี้ฮะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นมา ตืดตืดอยากรู้ใช่ไหมโอ้คงรู้กันเยอะแล้วแหละแต่ว่าก็บอกไว้สำหรับใครที่ยังไม่รู้ ก็มันเป็นการฝึกที่ค่อนข้างแปลกประหลาดนิดนึงนะจนทำให้ไอ้ไซตามะเนี่ย มันไม่ได้แปลกประหลาดหรอกมันก็ฝึกตามปกติของคนนั่นแหละเวลาเหมือนนักกีฬาอะไรเงี้ยฝึก แต่ว่าไอ้ไซตามะฝึกจนหัวโล้นแบบนี้นะฮะ ก็ นี่ฮะพลังของมันต่อยศัตรูหมัดเดียวแล้วอยู่เลย ที่มาของพลังนี้ นะฮะมันก็คือ คือ อ่ะบอกแล้วเดี๋ยวก็มาละ คือการ นะฮะนี่คือละ คือการวิดพื้น100ครั้งซิทอัพ100ครั้งลุกนั่ง100ครั้งวิ่งวันละ10กิโลทุกวันอย่างสม่ำเสมอ นะฮะก็เนี่ยฮะใครอยากเป็นวันพันแมนก็แนะนำ ถ้าถามว่าทำนานเท่าไหร่จะบอกเลยว่าทำจนผมร่วงนะทำจนรู้สึกว่า ตัวเองแบบจะตาย แต่ว่าช่วงจะตายนั้นไม่ใช่จะหยุดทำนะเว้ยก็ฝืนทำต่อไปเรื่อยๆ จนรู้สึกตัวอีกทีแบบ ยังไงอะเดี๋ยวก็เป็นแบบ ผมร่วงอะไรอย่างนี้ผมร่วงแบบไซตามะนะฮะก็ถ้าผมร่วงแล้วก็แสดงว่าคุณ บรรลุก็ลองต่อยกำแพงบ้านอะไรอย่างนี้ดูไอไซตามะก็ตอนนี้มันก็ได้พลังมา แล้วมันก็ <coughs> เป็นพลังที่ค่อนข้างที่สุดยอดนะก็คือการต่อยศัตรูเสร็จในหมัดเดียวแต่พักหลังมานี้เขาค่อนข้างที่จะ ไม่โอเคกับพลังนี้เท่าไหร่เพราะว่า มันทำให้อะไรจิตวิญญาณการเป็นฮีโร่ที่แบบได้เจอคู่ต่อสู้ มันอยากเจอคู่ต่อสู้ที่แบบเก่งๆอะไรเงี้ย นะฮะก็คนต่อมาก็คือไม่พูดถึงเขานี่ไม่ได้เลยฮะ สุดหล่อของเราก็คือ จีนอสหรือ ไซบอร์ก จีนอสไซบอร์กหน้าหยกไอ้นี่แหละฮะ ก็คือที่มาไอ้จีนอสเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของไซตามะ ที่มาของจีนอสตอนแรกเป็นตอนที่จีนอสอายุ15ขวบนะฮะที่หมู่บ้านของจีนอส ก็ยังสงบสุขอยู่ แต่มีวันหนึ่งนะมีไซบอร์กตัวใหญ่นะฮะไปทำลายหมู่บ้านฆ่าพ่อและแม่ของจีนอสและทำร้ายจีนอสจนเกือบตายและมีด็อกเตอร์ มาช่วยจีนอสไว้และดัดแปลงให้จีนอสกลายเป็น เขาเรียกอะไรอะไซบอร์กเป็นไซบอร์กที่สุดโหดอย่างนี้นะฮะเห็นมันโหดอย่างนี้เนี่ย ถ้ารู้เบื้องหลังมันจะฮามากนะบางทีจีนอสเห็นหน้าหล่อๆหน้าหยกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่บางทีนี่ถูกอัดแบบ อย่างนี้เลยถูกอัดแบบฟูบไปนอนก่อนเพื่อนอย่างเงี้ยเลยฮะก็ เป็นสีสันของการ์ตูนเรื่องนี้ ถ้าถามว่าจีนอสกับไซตามะรู้จักกันได้ไงมันก็คือตอนที่ มีฉากหนึ่งที่จีนอสกำลังสู้กับ พญายุงนั่นก็คือไอ้ตัวนี้ฮะพญายุงนี่สวยๆตัวนี้เลย แต่เห็นงี้นะฮะร้ายกาจมากเกือบทำจีนอสของเราตายนะฮะแต่ว่าก็ได้ไซตามะช่วยชีวิตไว้ จนมาถึงปัจจุบันนะฮะ ทั้งสองก็ได้เป็นร่วมทีม ฝึกฮีโร่กัน นะฮะก็ ครับก็ช่วงอนิเมะในวันข้อคิดของอนิเมะในวันนี้นะฮะก็คือ นี่ฮะความพยายามในสิ่งที่เรารักถึงแม้จะไม่มีใครมารักกับเรานะฮะแต่อย่างน้อยเราก็เป็นคนหนึ่งที่รักมันในสิ่งที่เราทำอยู่ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นในตัวของไซตามะเองนะฮะตอนที่เขายังไม่มีพลัง เขาก็รู้อยู่แล้วว่า ไอ้ความแข็งแกร่งนี่มันไม่มีขายแน่นอนเขาก็เลยต้อง นั่งออกกำลังกาย จนแบบเอาความพยายามเอาใจแลกใจอ่ะใจว่าใจไปเลยว่า ถ้าอยู่ได้ก็อยู่ถ้าได้ก็ได้อะไรประมาณนั้น ก็ อย่างน้อยมันก็แสดงให้เราเห็นนะข้อคิดจากการ์ตูนเนี่ยคือแบบมีแต่ข้อคิดดีๆฮะเพียงแต่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะมองมันแค่นั้นเอง ก็ สู้ๆครับนี่แหละครับบุคคลตัวอย่างไซตามะตบมือครับ ก็ นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ดูการ์ตูนเรื่องนี้นะก็แนะนำให้ไปดูได้เลย หาดูได้หาอ่านได้ในเว็บบอร์ดอะไรอย่างนี้นะฮะก็มันมีทั้งฉบับอนิเมะ แล้วก็ ทั้งมังงะนะฮะลองไปหาอ่านดูกันนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจแล้วก็คอมเมนต์ไลค์ทุกเมนต์ทุกไลค์มีความหมายกับเรานะครับขอบคุณที่ติดตามกันตลอดมา ไว้เจอกันคลิปหน้า See you again เจอปืน